นี่คือ อุทยานแห่งชาติ คลองวังเจ้านะครับ มีด้วยกัน อยู่แค่ 3 เต็นท์ มีด้วยกันอยู่แค่ 3 เต็นท์นะครับ เงียบมากครับ มีอยู่แค่ 3 เต็นท์นะครับ ครับ ให้ดู สภาพ รถครับ ไปลุยมา <laughs> โอ้ สุดยอดเลยครับ ลงมานี่ รู้สึกว่าไปเบียดกับ ต้นไม้นะครับเนี่ยแต่ไม่รู้เบียดตรงไหน แตกหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะแถวๆนี้ฮะ ก็ถือว่าโดยรวม โอเคอยู่ครับ วันนี้ <coughs> จะบอกว่าไงดี วันนี้ไป น้ำตก อะไรนะเต่าดำมา คือทางโคตร สุดยอดอะ คือทางเนี่ยเขาทำเป็น ถนนปูนเนาะแต่ว่าถนนปูนเนี่ย เขาไม่ได้เทพื้นหมด เขาเทแค่สองฝั่ง ก็คือฝั่งล้อรถอะ ขวากับซ้ายแค่นั้นเอง แล้วก็จะมีร่องตรงกลาง เวลารถวิ่งไปเนี่ยเราก็ต้องวิ่งพยายามคุมทิศทางให้ตรงกับ ถนนนะ ไม่งั้นเนี่ยเรา จะลงร่อง ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง ซึ่งจะทำให้รถเสียหลักซึ่งอันตรายมากนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงอะ ถึงจะไปถึงน้ำตกนะครับ จากอุทยานวังเจ้าเนี่ย ไป ที่น้ำตกเนี่ยประมาณเกือบ3 ชั่วโมง เพราะว่าเราทำเวลาได้แค่ เราขับ ได้แค่ประมาณ สูงสุดอะคือ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ เฉพาะ เป็นบางช่วงเท่านั้นเอง ดังนั้นก็ต้อง slow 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 ไป ซึ่ง เป็นอะไรที่แบบ อันตรายมากแล้ว รถผมเนี่ยมัน ไม่ได้ขับเคลื่อน4ล้อเนาะ แล้วยางก็ไม่ใช่ยางที่จะใช้สำหรับไต่เขาเนาะ มันก็จะลื่น หัวผ่านไปได้แต่ท้ายตก ครับก็ อันตรายกลัวตกเขาเหมือนกัน แต่ก็รอดมาได้ นะครับ แต่คิดได้ว่าจะไปกางเต็นท์นอนที่ ด้านบนก็คือที่น้ำตก แต่ไปขึ้นมา ลงดีกว่า <laughs> ลงมานอนที่ อุทยานวังเจ้านะครับชิวๆตอนนี้ก็ยังไม่มืดครับ ให้ดูนอก นี่ครับนี่ก็ยังไม่มืดนะ ก็ยังมีน้ำมีอะไรอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกลางคืนด้วยว่าจะสวยไหมนะครับมีไฟด้วย
ตอนนี้ฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่า เต็นท์เรากันฝนได้มากน้อยแค่ไหน ชีวิต เดี๋ยว เป็นบทเรียนแล้วกันครับเดี๋ยวงวดหน้าซื้อเต็นท์ใหม่ครับเอาที่แบบกันฝนได้เนาะ โอเคครับ
ครับตอนนี้ก็ ดูเหมือนว่า จะเช้าแล้วนะครับ
อากาศดีมากครับเมื่อคืนฝนตกตลอดเลย ก็เลย <laughs> ต้องหนีจากที่แรกนั่งอยู่ตรงนู้นฮะเลยต้องหนีขึ้นมาอยู่ ด้านบนนี้ นะครับเพราะว่า ฝนตกหนักมากแล้ว เหมือนกับว่าเต็นท์เราเนี่ยมัน ไม่ค่อยกันฝนเท่าไหร่ น้ำมันจะซึมซึม นะครับ ก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วประมาณ 6 โมง ก็ถือว่านอนได้ครับแต่ว่า ต้องหาพื้นที่ นิ่มๆกว่านี้หน่อยเอาไว้เดี๋ยวไปทริปหน้า จัดเต็มแน่นอน ทริปนี้ คร่าวๆก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวสว่างวันนี้เดี๋ยวพาชมทิวทัศน์นะครับ บรรยากาศที่นี่นะฮะ ยามเช้า ครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ ให้เรามากางเต็นท์อีกเช่นกันครับ มาตรงนี้ฮะ ก็ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับ นะฮะลานกางเต็นท์นะครับเนี่ย สวยงาม ก็ใครที่ไม่มีเต็นท์มานะครับก็ สามารถมา เช่าได้นะครับ ดูด้านหลังบ้างครับ ครับด้านหลัง ก็เป็นสะพานไม้เก่าครับ มีหมาหนึ่งตัว ครับนี่ มีลูกหมาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้เราพาเที่ยวสะพานนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวหยุดดู ทิวทัศน์นิดนึง นี่นะครับ พาไปเดินดูรอบๆ อันนี้คือฝั่งของ จังหวัด ตากนะครับ ก็คือข้ามแม่น้ำนี่ก็คือจังหวัดตากนะครับ แล้วก็จะมี บ้านพักนะครับ ก็สามารถ มาจองแล้วก็มาพักได้ นะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งนู้น นะฮะก็เป็นทุ่งหญ้า กว้างนะครับ ที่เจ้าหน้าที่แล้วก็มาตัดหญ้ากันนะครับ ด้านบนนู้นก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ก็สามารถขึ้นไป พักได้นะครับ จะจองได้นะครับ ตรงนู้นเป็นห้องน้ำนะครับ นะห้องน้ำ นี่ฮะเป็นลานกว้างที่สำหรับ กางเต็นท์ได้นะครับเนี่ย ก็ร่มรื่นครับ ครับ อากาศ เดี๋ยวพาไปดู น้ำใกล้ๆครับน้ำใกล้ๆ ห้องน้ำตรงนี้ฮะ น้ำแดงเลยทีเดียวครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ก็ลานกลางเต็นท์นี่มีเยอะมากครับก็ใครที่ จะมากางเต็นท์ก็เชิญได้ครับ นี่ฮะ เราไปดูครับ นี่น้ำป่านะครับเนี่ยแดงเถือกเลย ครับอันนี้ก็เดี๋ยว ขอถ่ายให้ดูทิวทัศน์นะครับ อันนี้เป็นสะพานถ่ายสองรอบแล้วครับอันนี้เมื่อกี้นี้มันย้อนแสง นะนี่ มันย้อนแสงนะครับ นะครับ นี่เราก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นสำนักงาน แล้วข้างบนนี้เป็นลานกว้างนะครับเหมือนจะ ไว้ที่จอดรถเยอะๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับข้างในมีอะไร ว้าเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเนี่ย อ๋อ เป็นพิพิธภัณฑ์มีโต๊ะปิงปองมี สำหรับสัมมนาครับเนี่ย สัมมนาหรือว่าประชุม เงียบดีครับอยู่ป่าไม้นี่ดีครับเงียบ เดี๋ยวผมพา เดินชมไปเรื่อยๆฮะ มีอะไรวะอ๋อนี่เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่นะครับ เราจะไม่ขึ้นไปครับ มีตรงนี้ครับประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะ กลับกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราไป เรียกอะไรอะ ไปอุทยานแห่งชาตินะครับวังเจ้านะครับ ก็ เป็นอะไรที่ บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากนะครับ ฝนตกนะครับ ก็ตกทั้งคืนเลยนะครับ นอนแทบไม่ได้เลย แล้วก็ ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือน้ำตกครับน้ำตก เต่าดำนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ สุดยอดมากครับ การเดินทางคือ ถนนนี่สุดยอดมากครับ ลื่น นะครับ แล้วก็อันตรายนะครับ บอกเลยลื่นแล้วก็อันตราย ถ้ารถ ไม่มี ขับเคลื่อน4ล้อหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็อันตรายหรือว่ารถที่ขับเคลื่อน4ล้อ แต่ว่าดอกยางเป็นแบบ ไม่ได้เป็นสำหรับ ไปลุย ขี้โคลนอะไรเงี้ยฮะ ก็โอเคอยู่ครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย ก็ อย่างรถผมเนี่ยอีสุนะครับ ก็ไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ขับเคลื่อน2ล้อ ขึ้นไป ได้นะครับ แต่ว่า โหดร้ายมากครับ เส้นทางเนี่ยเป็น เทคอนกรีตครับ แต่คอนกรีตเนี่ยคือไม่ได้ฉาบเรียบครับ แล้วก็ เป็นคอนกรีตที่ เทเฉพาะ2ล้อ นะครับ แล้วก็เว้นตรงกลางไว้ เว้นซ้ายเว้นขวาไว้นะครับ ซึ่งเวลารถเรา วิ่งเนี่ย2ล้อมันก็จะพอดีไปกับ ถนนนั้นพอดีฮะ คือถ้าใครขับไม่ดีหรือตีโค้งไม่ดีเนี่ย มันจะหลุดครับ หลุดแล้วก็ล่วงลงไปในร่องครับ และร่องนั้นน่ะ มันเป็น ดินครับ มันก็จะลื่นนะครับ แล้วก็จะขึ้นไม่ได้นะครับ ยิ่งเขาทำทางไว้เนี่ย คือเป็นทางที่ เป็นทางขึ้นเขาด้วยครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ย จะเป็นเหวนะครับ ฝั่งขวาเป็นเหว ก็จะมีต้นไม้อยู่ด้วยแหละครับ แต่มันก็เป็นเหวฮะ ก็คือถ้าเหยียบผิดนี่คือ ลื่นแล้วก็ร่วงได้เลยครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับ ต้อง ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ที่ ช่วยผม <laughs> ไปถึงจุดหมายแล้วก็กลับ มาได้อย่างปลอดภัยนะครับ แต่ผมเชื่อได้ว่าคนในพื้นที่นะครับ เขาก็ ยังไงอะ เขาก็คงชินนะครับชำนาญเส้นทางเขาขับเป็นประจำเนาะ ขนผักขนอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีชุมชน นะครับชุมชน 2-3 ชุมชนเลยล่ะ เพราะว่าเส้นทางที่ไปน้ำตกเนี่ยมันจะต้องผ่านประมาณ 2-3 ชุมชนนะครับซึ่ง ผ่านภูเขาไปประมาณ3 ลูกอะ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากครับแล้วก็ชุมชนของเขาเนี่ยอยู่กันได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีไฟฟ้านะครับมีแต่แผงโซลาร์เซลล์เป็นบางบ้านนะครับบ้านใครมีตังค์หน่อยก็โซลาร์เซลล์ แต่มีรถทุกคันครับ มีรถกระบะ ทุกคันเอ้ยไม่ใช่ทุกคันครับทุกหลังนะครับบ้านมีรถกระบะทุกหลังเลยนะครับ ก็คงเอาไว้ทำกินแล้วก็เข็นผักอะไรเงี้ยครับ แต่คุ้มไหมคุ้มครับเส้นทางที่ไปนี่คุ้มครับเพราะว่า ทิวทัศน์สวยงาม สำหรับใครที่ชอบป่าชอบเขานะครับ ก็ต้องที่นี่เลยครับ อุทยานแห่งชาติวังเจ้านะครับ ที่สำคัญคือเส้นทางระหว่างไปน้ำตกเต่าดำนะครับสวยมากครับแต่ก็ เต็มไปด้วย <laughs> อันตรายรอบตัวครับ ก็ไปได้ครับไม่ใช่ว่าไปไม่ได้ครับไปได้ครับแต่ว่าก็วิงวอนให้เจ้าหน้าที่เขา ทำทางก็คือ โรยลูกรังหรือไม่ก็ เทให้มันเต็มไปเลยดีกว่าครับอย่าเทเป็นร่องๆอย่างนี้ครับมันอันตรายครับรถวิ่งขึ้นไปนะฮะยิ่งทางโค้งนะครับเพราะว่ายิ่งรถใหญ่เวลาโค้งนะครับ มันจะโค้งหน้าพ้นครับแต่ว่าท้ายไม่พ้นมันก็จะตก พอตกไปปุ๊บมันสามารถที่จะฉลับลงข้างทางแล้วก็ร่วงไปทางเหวได้นะครับ ก็ฝาก เจ้าที่ป่าไม้ด้วยครับไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะทำถนนแบบนี้บนเขานะครับ ไม่ทำแบบนี้ครับก็เทลูกรังซะดีกว่านะครับเทลูกรังซะดีกว่า ก็ฝากไว้ด้วยครับผม โอเคครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวต้องไปซื้อเต็นท์ใหม่ครับเต็นท์นี้รั่วครับฝนตกหนักเมื่อคืนนี้รั่วน้ำเข้านะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ